ยังเอากดเลยกดปุ่ม เดินแล้ว
ดีปี
นี่เขามาส่งที่ restaurant แล้ว
ไหนดูส่งยัง
เย้ เรนนี่จะเล่นไหมเรนนี่ต้องห้ามเอามือจับนะ พอพ่อบอกแล้วเรนนี่ถึงถึงทำได้โอเคไหมเนี่ยถ้าให้จินเล่นเป็นหลักเลยอันเนี้ยเด็กอย่างนี้นะครับ อาจจะยังไม่ใช่ถึงวัยที่จะเล่นอันนี้ แต่เด็กอย่างนี้นะครับ เด็กอย่างนี้เป็นวัยที่เล่นอันนี้ได้นะครับ มันคือ mojobot ที่เป็นหลักการ coding coding ก็คือ coding คืออะไรครับ coding เป็นการเรียงลำดับคำสั่งตรรกะนะครับ เพื่อให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์สามารถทำงานได้อย่างเป็นไปตามเป้าหมาย แล้วก็ coding นะครับ ก็จะช่วยประยุกต์พัฒนาความคิดสามารถต่อยอดทำอย่างอื่นได้อย่างคิดอย่างเป็นระบบ มันเป็นพื้นฐานการเขียนโปรแกรมสร้างโปรแกรมต่างๆ อย่างง่าย ต่างประเทศเริ่มแบบบรรจุเข้าไปในวิชาเรียนเยอะแยะตั้งแต่เด็กๆแต่อนุบาลเลยนะครับ ถ้าเราเตรียมพร้อมวันนี้มันก็สำหรับเด็กๆในอนาคตที่จะมีความรู้ในยุคดิจิตอลที่มันเติบโตกันในในอนาคตข้างหน้าอันใกล้ทำให้เขามีพัฒนาการทางสมองทักษะการคิด เราจะสาธิตนี้ดูนะครับ ว่ามันเป็นคืออะไรยังไงบ้าง ดูหนึ่งสองเฮ้ยเชิบนี่ดู อันนี้มันจะคล้ายๆเกมเศรษฐีสมัยก่อนที่เราเด็กที่เราเล่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นี่คือเครื่องมือของมัน อันนี้เป็นหุ่นเป็นหุ่น mojobot มันจะเป็นตัวที่จะใช้เดินในเกมอ่ะ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
มันเป็นหุ่นยนต์ที่แบบเราป้อนคำสั่งมันไป มันก็จะทำงานผ่านตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนจิ๊กซอว์ที่แบบเราต้องเราต้องมีภารกิจที่ต้องทำอ่ะ เนี่ยมันจะมีแผ่นภารกิจอย่างนี้ มี mission ต่างๆ mission ว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้าง นี่เป็นหนังสือเป็นคู่มือสอนการเล่น เนี่ยเอาไปเล่นแล้วก็แบบว่าจะสอนให้เขาคิดอ่ะ คิดอะไรที่มันแบบเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ทำยังไง มีการตัดสินใจยังไง อันนี้ดีมากจริงนะ เขาเป็นโครงการที่อยู่ใน Kickstarter ก็คือยังไม่ได้ผลิตจริง ซึ่งเราอยากจะช่วยให้คนทำเนี่ยเกมอันนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากให้เขาสำเร็จอ่ะอยากให้มีขายในตลาดจริงๆ
หุ่น
เดี๋ยวจะพูดตอนท้ายคลิปอีกทีว่ามันทำไมถึงแบบมันสำคัญยังไง โอเค เราต่อเสร็จแล้ว ในนี้ดูคร่าวๆ เห็นไหมมันก็จะมี amusement park
Amusement park
โอ้โห แม่สำเนียงดี นี่
อ่ะต้องให้จิน
นี่คืออะไรอะไรนะ
Flower Flower Forest Carrot Farm
โอ้โห อันนี้อะไร
Ice cream shop.
โอ้โห อะไรเลยนี่พูดบ้าง อันนี้อะไรเลยนี่ อ่าโอเค นี่พอเราต่อนี้มันก็จะเริ่มเล่นได้
Station.
นี่คือชุดคำสั่งของมัน เป็นแผงวงจร ที่มันจะลิงก์เป็นอย่างนี้กับตัวหุ่นยนต์นะครับ อันนี้คือคือตัวเล่นเคยเล่นเกมเศรษฐีไหมที่จะมีตัวสีแดงสีขาวไว้เป็นคนเดินอ่ะ
อ๋อเคยเคย
อ่ะเอาไปคนละสีวันนี้อ่ะหนูสีแดงไปพอสีเขียว
เขียว
เรนนี่เล่นกับพี่จำอ่ะนี่ครับแนะนำคนนี้คือน้องจำนะครับนี่เป็นลูกค้าที่
สีเขียว ลาลาลา
Family Garden แล้ววันนี้ก็ได้
สนิทกัน
ค่อยๆออสโมซิสเข้ามาสู่บ้านเราแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเอาไว้ทำภารกิจต่างๆ แล้วก็จะได้ดงได้ดาวอะไรว่าไปอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มลองดูกัน เกมนี้เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวที่ฝึกทักษะลูกๆนะครับให้คิดเป็นอ่ะทำยังไงจ้ำเล่นยังไงครับ
ก็ก่อนอื่นเราจะต้องมีไพ่ เพราะว่าภารกิจก็คือจากการจั่วไพ่นี้
โอเค อ่ะลงเงินดิ
เดี๋ยว
เอาป๊อกเท่าไหร่ดี
ไม่ใช่แล้ว คือเริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องวางตัวเลยว่าเราจะอยู่เริ่มที่ไหนอ่ะเรนนี่อยากอยู่ตรงไหนคะ
ก็จะอยู่นี่ไม่ได้เหรอ
พ่ออยู่ตรงรถสถานีรถไฟ
โอเคพ่ออยู่นี่อ่ะเรนนี่อยู่ไหน
อืมจินจะอยู่ตรง
ยินอยู่สคูลไหม
No.
No, maybe you want to be at ice cream shop.
อ่าเรนนี่อยู่ตรงนี้อ่ะปล่อยเอามือออกอ่าเรนนี่อยู่ตรงนี้เอามือ
เรนนี่อยู่ chicken farm
Be at the restaurant.
ออกโอเค
ก็อยู่ตรงร้านอาหาร
โอเค อ่ะจับหนึ่งใบค่ะ
แต่เราเป็นของเล่น
เจน
โอเค
ฮึบ
นี่คือ mission อ้าวอ่าน
นั่นคือ Find beautiful flowers and decorate the hotel.
Ooh, flowers.
ก็ต้องมีอันนี้เป็น token token ที่ตัว
Mine.
mojobot จะต้องไปเก็บเพื่อไปส่งอีกที่หนึ่งนั่นคือ
อ่า
mission
นี่ตัวจินจะเดินแล้วนะครับนาวางไว้ตรงนี้
อ๋อวางไว้ข้างบนเหรอ
อ่ามันจะได้รู้ว่าตัวไหนเดินไงอ่ะจินจินต้องไปไหนก่อนนะไป
ต่อไป
flower แล้วไป ที่ไหน
And then you have to go to the hotel.
อ่า
hotel อยู่ไหนนี่ hotel
Yes.
ไปกี่ช่องคะ
หนึ่งสองสาม
สามช่องอันไหนคะสัญลักษณ์คืออะไรคะ forward นะคะวางก่อนวาง forward ไปก่อน
forward จินก็ต้องเดินสามก้าว
วางสามเก้าลงไปอ่า
ต่อไป
ถูกต้องเราจะ pick up ดอกไม้ขึ้นมาต่อไปยังไงต่อคะเลี้ยวทางไหนคะ
พิกัด ยกแขนขึ้น ยกข้างไหน
นี่คืออะไร
โอเค
left turn left โอเคเราจะ เราก็เอาวางเข้าไปค่ะจิน
turn left turn left แล้วก็
เลี้ยวกี่รอบ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งรอบเก่งมากลูกอุ้ยมีตัวพ่อขวางอยู่อ่ะ
หลังจากนั้นจินมีอุปสรรคแล้ว จินต้องหลบพ่อ
ทำไงคะ
ไปทางนู้น
แล้วไงคะหมุนยังไงคะ
Right.
no
Left.
left
Left.
left อีกแล้วอ้าวเดินไปอีกตรงไปอีกสองอ่ะพ่อช่วย
อ้าวแม่ขวางอยู่ Oh no.
เดี๋ยวเพื่อให้เกมมันง่ายขึ้นผมช่วยก่อนเดินไปอีกสองก้าวแล้วก็หมุนอีกดูนะครับอ้าวพร้อมยังพร้อมยังกด
เราจินต้องเลี้ยว
go ไปแล้วมันจะไปตามคำสั่งนี้นะครับชุดคำสั่งเห็นไหมมันจะเริ่มที่คำสั่งแรกก่อนเดินมาสามก้าวมันจะเก็บขึ้นไปเห็นไหม
อืม
นี่แล้วมันจะหมุน
อ๋อ
มันก็จะเดินมาอีก
Is it pretty?
ตรงนี้แล้วมันจะหมุนเห็นไหมมันจะเดินไปเรื่อยแล้วก็เดินมาแน่
มาเรียบร้อย
มันก็จะส่งดอกไม้ถึงโรงแรมอ่าดูดอกไม้ถึงโรงแรมแล้ว
Yo!
แล้วก็ที่ดอกไม้ที่โทเค็นนะคะจะมีดาวอยู่
อ่า
อันนี้คือเก็บเป็นคะแนนของเรา พอจบเกมแล้วเราก็จะมานับดาวว่าใครได้เยอะกว่ากัน
อ๋อ
อ๋อ
อืมตาเรนนี่ดีกว่าตาเรนนี่เรนนี่เล่นกับพี่จำดีกว่า
มา
อาเรนนี่จับ Mission go to mountain climbing mojobot love to majestic mountains and witness
อ่ะแม่
อ่ะอยู่
beauty
เขาจะไปปีนเขาเพื่อดูวิวที่สวยงาม
ตรงนี้นะ เรนนี่ภูเขาอยู่ไหนเรนนี่หาภูเขา
เมาเทนอยู่ไหน
โอเค
โอเค
เก่งมาก
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยจะไปด้วยเหรอเออจินบอก
จริงเหรอที่อยากจะไปด้วย
จินบอกชอบดูภูเขาไปด้วยเออโอเค
อ่านี่ใส่
ต้องนึกภาพตาม
อย่างน้อยไม่อย่างน้อยเนี้ยถ้าเด็กที่เล่นจริงๆอ่ะเขาจะเริ่มรู้จักขวาซ้ายเดินกี่ก้าวอะไรอย่างเงี้ย
อีก ไหนเรนนี่นับสิสอง
สาม
สามเดินอีกสามก้าวกดเลขสาม โอเค
นี่มันร้องเห็นไหมมันร้องโอ้
อ่ะเรนนี่กด go
อ๋อโลกใครตก
Hey, wait for me, Red.
อ่ะถึงแล้ว
สำเร็จแล้วของเรนนี่
จริงๆนอกจากนี้อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนมันอัดเสียงได้ด้วยขอโทษนะครับตรงนี้ไปยังไงครับเนี่ย <laughs> มีนี้ด้วยนะมีเล่นในที่มืดได้ด้วยนะมันจะมีแสงมีไฟออกมาด้วยนะเดี๋ยวเราพ่อไปปิดไฟให้ดูอ่ะลองก่อนเทสนี่เห็นไหมไฟติดแล้ว
มีใส่ไฟ แอร์
ไปติดแล้ว
ใช่เป็นไฟ ทีเนี้ยมันมี advance กว่านั้นอะเนี่ย
นี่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 เห็นไหม
เป็นแบบว่าเราสามารถสั่งเขาได้ว่าจะให้เปิดไฟเมื่อไหร่ เปิดไฟเมื่อเจอของ
อุ้ยเขาร้อง
อ่า
หรือว่าเปิดไฟเมื่อแบบมีคนพูดใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย
คือหุ่น mojobot เนี่ยมันแบบพอ advance ไปเรื่อยๆอ่ะมันสามารถโปรแกรมมันด้วยคำสั่งชุดนี้ใช่ไหมมีต่ออะไรได้เยอะแยะเลยแล้วก็สามารถบอกมันว่าถ้ามีคนไปใกล้มันเนี่ยมันจะ
อืม
happy มันจะดีใจมันจะเต้นมันจะเดินได้
อันนี้คือเราเซตเอง
หรือว่าจะเสียใจ
เราเซตเองใช่หรือมันจะเสียใจเนี่ยมันจะ advance มากขึ้นเดี๋ยวเปิดไปเปิดไฟแป๊บนึง
มีอารมณ์ด้วยนะ เดี๋ยวสมมติ อันนี้คือคำสั่ง dance เราจะให้
จินจินจินมาดูมา
อ่าฮะโอเค
mojobot เต้น
มาดูว่ามันมีอารมณ์อะไร
จินดูเขาเต้น
ก็จะเป็นไฟดิสโก้ แล้วก็เต้น
เต้นแค่นี้แหละไม่เต้นเยอะ มันเมื่อยมันเมื่อย เกมนี้มันสอนให้เด็กคิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกให้มันเสียใจ มันจะกระพริบดีใจยังไงมันเป็นหลักการ
Why don't we make
coding เสริมทักษะของเด็กๆต้องบอกก่อนนะครับว่าชุดนี้ที่เขาให้เรามาเนี่ยกำลังทำเป็น Kickstarter อยู่ซึ่งก็ต้องมีการระดมทุนมี funding ลงไปเพราะฉะนั้นคนที่สนใจอยากจะให้ลูกเอาไปลองเล่นหรือไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปใส่เงินตรงนั้นนะครับ
ช่วยกันสมทบทุนอะไรประมาณนั้น
สมทบทุนให้โปรเจกต์นี้มันเกิดแล้วถ้าเกิดว่าโปรเจกต์นี้มันสำเร็จเขาก็จะผลิตอันนี้ได้แต่ถ้าเงินไม่ครบก็ตัวใครตัวมันนะครับอันนี้
เขาถึง <laughs> มีอ่ะ
ก็หวังว่าก็อยากให้มันมีเพราะว่ามันจะได้ผลิตออกมาขายให้คนทั่วไปได้ได้ซื้อครอบครัวเราเองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเขาในการที่ไปลงทุนอะไรกับเขานะครับเพียงแต่ว่าเขามาคุยให้เราฟังแล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจเพราะเราสนใจเรื่อง coding อยู่แล้วเราก็เลยอยากจะเป็นหนึ่งในช่องทางที่ช่วยบอกแทนเขาแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เรนนี่เล่นเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ยเรนนี่
เกมเศรษฐี
เรนนี่กำลังทำอะไรคะอันนี้มันฮะ
เรียง
เรียงเหรอคะอันนี้มันผิดวัตถุประสงค์นะคะ สำหรับแฟนเพจ Little Monster นะครับครูก็บอกว่าอยากจะส่งเนี่ยมาให้สักสองชุดเอาเป็นว่าใน YouTube อันนึงแล้วกันใน Facebook อันนึงคนที่สนใจไปอ่านกติกาตรงแคปชั่นผมจะใส่ไว้นะครับหรือไม่ก็ตรงในคลิปนี่แหละไม่ได้ได้ทันทีนะต้องรอให้โปรเจกต์นี้ให้มันรอดก่อน <laughs> ถ้าเขารอดเขาจะส่งไปให้โอเค
ช่วย
เลี้ยวเลี้ยวไหนเลี้ยวไหนเนี่ยเลี้ยวนี้ไปทางไหนเลี้ยวไปทางไหนเลี้ยวสลองเลี้ยวไปทางไหน
สมมติจินหันหน้าไปทางนี้อยู่
เจหันหน้าไปทางพี่ส้มก่อนหันหน้าไปทางพี่ส้มก่อน
หันหน้าไปทางนู้น
โอเค
อาจินต้องเลี้ยวทางไหน
เลี้ยวกลับมาทางนี้เลี้ยวไปทาง
มาทางนี้
เลี้ยวทางไหน
ไหนคะ
จินอยู่นี่ใช่ไหม
อันนี้คือคนสร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ
จินต้อง
ครับ
กำลังงงอยู่ว่า
สวัสดีครับ
จินเลี้ยวไหน
เด็กทำไมทำไมลูกพี่เหว่งทำไมคิดไม่ออก
อ่าเลี้ยวขวากี่ครั้งกี่ครั้ง
เขายังไม่ได้ฝึกก่อนหน้านี้เขาฝึกแบบเขาต้องยืนอยู่ด้านหลัง
ออกเขาต้องฝึกนี้ก่อน
ตัวละครเลย
ขวาเสร็จแล้วจินต้องเดินไปอีก
ครับ
อ้าวยังอีกเก้า
ยังยังเดิน
นี่ไง
อีกเก้า
หนึ่งเก้านี่ไงถึง
หนึ่งเก้าโอเคอ่า
โอ้โห เดินแล้ว
P P P P
โอ้ยเก็บเข้าไปแล้ว นี่เขามาส่งที่เลสลองแล้ว
ไหน
เย้
Please subscribe here. กดทักทายตรงนี้ค่ะบ๊ายบาย Love you.